ค่ะทุกคนค่าแรงขั้นต่ำที่เยอรมันนะคะ ก็จะอยู่ที่ 40,000 กว่าบาทเงินไทยนะคะทุกคนมาดูกันเลยว่ามีอะไรแพงบ้างที่เยอรมันนะคะ ก็คือค่าเช่าบ้านนะคะทุกคนก็จะตกอยู่ที่ 20,000 กว่าบาทถึง 30,000 กว่าบาทค่ะ โอ้ อันนี้หวานว่ามันก็แพงอยู่นะคะ ถ้าเทียบกับบ้านเราเนาะ ค่ะทุกคนวันนี้หวานเอาทะเลหมอกสวยๆมาฝากเพื่อนๆด้วยนะคะทุกคนสวยงามมากๆเลยจ้า ค่ะทุกคนเราไปดูของขายที่ซูเปอร์มาร์เก็ตกันเลยค่ะว่ามีอะไรราคาเท่าไหร่บ้างนะคะ นี่เลยค่ะทุกคนอย่างแรกค่ะ เนื้อหมูค่ะ ค่ะเนื้อหมูก็จะตกกิโลกรัมละประมาณ 380 บาทไทยนะคะทุกคน ค่ะแล้วก็ไข่ไก่ 10 ฟองนะคะ ก็ราคา 110 บาทค่ะ ค่ะแล้วก็ต่อมาก็จะเป็นของทะเลนะคะ อาหารทะเลกุ้ง 1 ถุง 400 กรัมก็ประมาณ 450 บาทค่ะทุกคน จ้าก็มีอาหารทะเลหลากหลายนะคะ แซลมอน 3 ชิ้นก็ตกประมาณ 220 บาทจ้า ค่ะ ต่อมาก็จะเป็นเนื้อไก่นะคะ 1 กิโลตกอยู่ที่ 450 กว่าบาทค่ะ แต่แพ็คหนึ่งก็ไม่ถึงกิโลค่ะทุกคน ค่ะ น้ำมันพืช 2 ลิตรก็อยู่ที่ 230 บาทนะคะ ค่ะทุกคนถ้าเรารู้จักแบ่งกินแบ่งใช้ก็โอเคอยู่นะคะทุกคนหวานว่า ค่ะของที่ซูเปอร์มาร์เก็ตฝรั่งก็ไม่ค่อยแพงเท่าไหร่ค่ะ ที่แพงหน่อยก็จะเป็นร้านเอเชียค่ะทุกคน ค่ะทุกคนต่อมาก็จะเป็นมาม่านะคะ ทุกคนก็ตกอยู่ที่กล่องละประมาณ 40 บาทค่ะ หรือ 50 บาท ถ้าเป็นถ้วยใหญ่นะคะ ก็จะมีแบบห่อด้วยค่ะ ก็ตกซองละ 20 กว่าบาทประมาณนี้ค่ะ มีหลากหลายรสชาติให้เลือกเหมือนกันจ้า ค่ะส่วนมากคนที่นี่เขาก็จะนิยมซื้อของไปตุนไว้นะคะ อาทิตย์หนึ่งซื้อครั้งหนึ่งหรือว่า 2 อาทิตย์ซื้อครั้งประมาณนี้ค่ะหวานมองว่าผักจะแพงกว่าพวกเนื้อสัตว์นะคะทุกคน อย่างเช่นกะหล่ำดอกหนึ่งหัวนี่ค่ะ 135 บาทเลยนะคะทุกคน โอ้ก็แพงใช้ได้อยู่ค่ะ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับช่วงฤดูกาลด้วยค่ะ ช่วงนี้ช่วง winter นะคะ ผักก็จะแพงเป็นพิเศษหน่อยค่ะ ค่ะ แล้วก็มะนาวนะคะ ลูกละ 20 บาทจ้าทุกคน จ้า ต่อมาก็จะเป็นตะไคร้นะคะทุกคน 3 ต้น 60 บาทจ้า ก็คือของทุกอย่างนะคะ เขาก็จะบวกค่าภาษีมาเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน ต่อมาก็จะเป็นน้ำยาปรับผ้านุ่มนะคะทุกคนก็จะตกอยู่ที่ประมาณต่อขวด 60 บาทจ้า ค่ะทุกคนราคายาสีฟันนะคะ ก็จะมีตั้งแต่ 70 กว่าบาทไปจนถึง 100 กว่าบาทเลยค่ะ อุ้ยทุกคนที่นี่มีลิ้นจี่ด้วยค่ะ ตกกิโลกรัมละ 220 บาทจ้าทุกคน ค่ะทุกคนสตรอเบอรี่ที่นี่นะคะ ก็ตกแพ็คละ 220 บาทจ้าตอนนี้ลูกใหญ่ฉ่ำๆน่าทานมากๆเลยจ้า ค่ะทุกคนซูชิที่นี่แอบแพงอยู่นะคะทุกคน 3 กล่อง 1,140 บาทค่ะ ค่ะทุกคนนี่ก็เป็นรายการของกินของใช้ที่เราชอบใช้ชอบซื้อในชีวิตประจำวันนะคะ มาเล่าให้เพื่อนๆได้ฟังค่ะ หวานก็ฝากเพื่อนๆกดติดตามกดไลค์เป็นกำลังใจให้หวานด้วยนะคะ ไว้พบกันใหม่วิดีโอหน้าจ้า สวัสดีค่ะ